อ้าวเข้ารายการแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพวกผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้เปิดแปลกๆหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะผมเห็นสงสัยอะไร ข้างๆผมคันนี้ครับ BMW iX3 หรือ iX3 หรือหรือจะบอกว่าเป็น X3 เวอร์ชั่นที่ใช้ ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณผู้ชมน่าจะพอทราบแล้วว่า BMW เปิดตัวทำตลาดรถเรียกว่ารถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เรียกก็รุ่นนี้แหละก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้แหละแล้วก็ยังคงเป็น เป็นโมเดลเดียวที่จำหน่ายในบ้านเราที่มีครบเรียกครบทั้ง line-up เลยเพราะว่าเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์สันดาปที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลจนมาแบบเป็นลูกครึ่งเป็นเครื่องยนต์สันดาป เครื่องยนต์เบนซินพร้อมมอเตอร์ที่เรียกว่า Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี และก็คันนี้ครับล่าสุดครับมอเตอร์ล้วนๆไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน body เดียวกันนะต้องบอกว่างั้นเพราะว่า X3 ใช้ body เดียวกันหมดเลยแต่ก็จะแยกย่อยไปในการพัฒนาคนละอย่างแต่ในเวอร์ชันเครื่องยนต์ซึ่ง BMW iX3 เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าวาง position ในราคาจำหน่ายที่ถือว่าและในเวอร์ชันมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า i ตัว i นำหน้าเลยในตามสไตล์ของรถไฟฟ้าของ BMW ทั้งหมดอะ i แล้วต่อด้วย X3 iX3 ใหม่คันนี้ก่อนหน้านี้เปิดตัวครั้งแรกเนี่ย อยู่ที่ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้ขยับขึ้นมาแสนหนึ่งมีการปรับราคาราคาใหม่ของ iX3 เป็น สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็ต้องบอกว่าถึงจะขึ้นมาแสนหนึ่งเนี่ยก็ยังต่ำกว่ารุ่นเริ่มต้นของเครื่องยนต์สันดาปที่เป็นรุ่น เครื่องยนต์ดีเซลหรือใน i ต้องบอกใน X3 เวอร์ชัน xDrive ยี่สิบ ดี นะต้องเรียกให้ถูกต้องเพราะว่ามันจะยาวนิดนึงครับเพราะว่าในเวอร์ชันในเวอร์ชันในเวอร์ชันเครื่องยนต์ดีเซลดีเซลเนี่ยต้องบอกว่า ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ซึ่งจะเป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อหรือที่เราเรียก xDrive ซึ่งจะต่างกับ เจ้า iX3 คันนี้ iX3 คันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าไม่ใช่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ เป็นเวอร์ชั่นที่มอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหลังผมแอบแอบดูเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าใน BMW iX3 เนี่ยจะต่างกับเจ้า X3 ปกติคือ X3 ปกติคุณจะเห็นเครื่องยนต์มีฝาครอบอะไรบนเครื่องนิดหน่อยก็จะเห็นเครื่องยนต์แต่ ใน iX3 ไม่มีเครื่องยนต์และตรงนี้ไม่ใช่ตำแหน่งของมอเตอร์ไฟฟ้าตรงนี้เป็นตำแหน่งของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ใช้พลังงานในรถนะฮะแล้วก็ชุดอ่าเขาเรียกชุดมอเตอร์ของระบบพวงมาลัยที่เราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับว่าง่ายๆจะอยู่ตรงนี้ฉะนั้นแล้วตรงนี้เนี่ย ไม่มีไม่มีแบตเตอรี่ไม่มีเครื่องเพราะแบตจะอยู่ที่พื้น ในพื้นรถทั้งหมดเนี่ยใต้ที่นั่งเราลงไปเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ทั้งหมดเลย นั่นคือในการ balance น้ำหนักก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าทำให้ center of gravity เนี่ยมันทำได้ดี เพราะว่าน้ำหนักส่วนใหญ่จะอยู่ที่แบตเตอรี่ รถคันนี้หนักกว่า X สาม ปกติ แต่ในความที่หนักกว่าเนี่ยเขาเรียกว่ายังให้สมรรถนะที่ดี ดีอย่างไรเดี๋ยวไปลองติดตามชมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูหน้าตาภายนอกกันก่อนครับเชิญครับหลายหลายคนอาจจะคิดว่า BMW iX3 เนี่ยราคาจำหน่ายเอ๊ะเป็นราคาเริ่มต้นถูกกว่ารุ่นเครื่องยนต์สันดาปหรือที่เรียกว่ารุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยแล้วราคาถูกกว่าแล้วออปชันเนี่ยหายไหม ต้องบอกว่าโดยส่วนใหญ่โดยรวมเนี่ยผมต้องบอกว่าใน iX3 เนี่ยออปชันเยอะกว่า BMW อ่า X3 เวอร์ชันเครื่องยนต์ดีเซลอีกด้วยต้องบอกนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงจะราคาถูกกว่านะแต่ออปชันมากกว่าต้องพูดอย่างนั้น สิ่งแรกที่เห็นเลยครับในออปชันที่มากกว่าก็คือ ถ้าเรามองด้านหน้ากล้องใน iX3 มาตรฐานเลยมีกล้อง Around View กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้ standard ทุกคัน เพราะมันมีรุ่นเดียว <laughs> ไม่ต้องแปลกใจ อีกสิ่งหนึ่งด้านหน้าที่จะต้องบอกว่าเป็นความแตกต่างและโดดเด่นก็คือ เจ้ากระจังหน้าที่เรียกว่าไตคู่เนี่ยขนาดใหญ่แต่ความต่างก็คือจะไม่ได้เน้นช่องลม ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าตัวช่องลมเนี่ยตัวกระจังเนี่ยมันมันทึบมันไม่มีช่องแต่มันมีช่องล่างนิดนึงช่องล่างเนี่ยเพื่อจะรีดลมเข้าไประบายความร้อนตัวแผงคอยล์ร้อนของระบบปรับอากาศหรือระบบ air condition ว่าง่ายๆ เป็นช่องแค่นี้มีแค่ตรงนี้ครับ ที่รับลมเข้าไปเพราะว่าในรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์มอเตอร์ไฟฟ้า EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่มีเครื่องยนต์ไม่มีเขาเรียกระบบหล่อเย็นเนี่ยมันใช้งานน้อยมากใช้ใช้ระบบหล่อเย็นที่น้อยมากฉะนั้นแล้วเนี่ยช่องลมเลยจะน้อยมาก นี่คือจุดต่างให้เราสังเกตกระจังหน้าไตคู่เนี่ยที่ทึบๆเนี่ยครับแล้วก็สัญลักษณ์ตัว I เพื่อบอกความแตกต่างอันนี้บอกเลยนะครับ แต่ที่จะบอกให้ในในยุคนี้ชมจะเห็นว่าด้านล่างมีแผ่นปิด มีตัวตัวเรดาร์ตรงนี้ แล้วก็ถ้ามองเข้าไปที่กระจก กระจกจะมีระบบกล้องกล้องที่บอกถ้าเราเห็นเนี่ยสามกล้องเลยครับ กล้องเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะคุมระบบเพื่อระบบความปลอดภัย ระบบ Adaptive Cruise Control มีให้ระบบล็อกความเร็วหรือคุมระยะห่างจากรถคันหน้ามีให้ที่ผมชอบมากเดี๋ยวจะบอกว่ามันต่างกันอย่างไรแล้วมันช่วยยังไง ใน iX3 คันนี้มีระบบคุมระยะห่างจากรถคันหน้าให้ออโต้ถัดมาครับไฟหน้าเวอร์ชันเต็ม BMW LED ต้องบอกว่าเป็นรองแค่รุ่นเดียว คือเป็นรองแค่ BMW Laser Light LED ฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้าไฟ LED ชุดนี้ถือว่าให้เต็มแล้วนะ คือให้เต็มแล้ว เพราะถ้าลองแค่รุ่นเดียวเท่านั้นเองคือในตัว Laser Light ซึ่ง ทำให้ออปชันที่มากับเจ้า iX3 เนี่ยคุณจะได้ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Full System มี Daytime Running Light ไฟสูงไฟต่ำไฟสูงออโต้ไฟต่ำทำงานออโต้แล้วก็ยังมีระบบส่องไฟช่วยเลี้ยวเวลาเลี้ยวรถเนี่ยมีให้ครบ อันนี้ถือว่าเป็นออปชันที่เต็มสำหรับเจ้า iX3 คันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านข้างว่ามีอะไรบ้างครับ ใน BMW iX3 ครับ ต้องบอกว่าความแตกต่างเนี่ยที่บอกแล้วว่าเป็นพื้นฐานแพลตฟอร์มตัวเดียวกันทั้งหมดกับเจ้า X สาม ฉะนั้นแล้วเนี่ยด้านข้าง เส้นสายลวดลาย แล้วก็หมายถึงออปชันพื้นฐานหลายอย่างเหมือนกับ X สาม ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นหลังคา panoramic moonroof มีให้มาตรฐานให้เต็มมาเลยในรุ่นนี้ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็สำคัญคือกล้องกล้องกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศามีให้ อันนี้ออปชันมาตรฐาน กุญแจมือเปิดประตูแบบที่เป็น keyless ใช้ได้ทุกบานในตำแหน่งของรถยนต์ ห้า บาน ใช้มือสัมผัสได้หมด อ่ะ เป็นมาตรฐานมาให้ แต่สิ่งนึงครับที่จะบอกก็คือใน ไอ เอ็กซ์ ใน BMW iX3 เนี่ย จุดต่างจริงหลักๆ ก็คือในเรื่องของออปชันที่มา คันนี้เป็นแพ็กเกจ M Sport ฉะนั้นแล้วมาในสไตล์สปอร์ต แต่ความต่างของความสปอร์ตก็คือ ในล้อแม็กครับ ชุดล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว เป็นแม็กต่างไซส์นะคุณผู้ชม ต่างไซส์คือหน้าเล็กหลังใหญ่ มาพร้อมกับขนาดความโตถึง ยี่สิบ นิ้ว ซึ่งต้องบอกว่าออปชันจัดเต็ม เพราะว่าออปชันเนี้ยล้อขนาดไซส์เนี้ยเป็นล้อไซส์เดียวกับที่ใส่อยู่ใน BMW อ่าเวอร์ชันที่เป็น plug-in หรือ พี เอช อี วี หรือ plug-in hybrid ในตัวของ X-Drive อ่า สามสิบ อี นะ ถ้าจำไม่ผิดรหัสรุ่นโหเรียกยากนิดหนึ่งนะ ในตัว X สาม ธรรมดา ซึ่งล้อชุดนี้เป็นหน้าหลังต่างไซส์ยางหน้าจะเป็น สองสี่ห้า ในขณะที่ล้อหลังจะเป็น สองเจ็ดห้า ให้เต็มให้ความเต็มและดูสปอร์ต ถึงจะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ EV car คันนี้ ต้องบอกว่าความสปอร์ตมาเต็มนะฮะชุดเบรกอันนั้นเป็นไฮไลท์ ล้อจะเป็นสไตล์ทึบมีสัญลักษณ์ M อยู่เนี่ย แล้วอาจจะไม่ได้เห็นชุดเบรกเน้นเด่นชัด แต่ต้องบอกว่าถ้าผู้ชมจำได้ผมพาผู้ชมไปดูใน X สาม ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก สาม เดือนที่ผ่านมา ผม test เจ้า X สาม ตัวล่าสุด แอล ซี ไอ เวอร์ชันอัปเดตล่าสุดเนี่ย เบรกที่มากับรถ X สาม ต้องบอกว่าเป็นเบรกเขาเรียกลูกสูบเดี่ยว สไลด์คาลิเปอร์ลูกสูบเดี่ยวในดิสเบรกชุดหน้าเนี่ย ถ้าเป็นในเวอร์ชันเจ้า Plug-in Hybrid เนี่ย คุณจะได้เบรกที่เป็นเบรกสไตล์ M Sport ที่เป็นคาลิเปอร์สี่ pot สีน้ำเงินสวยสดใสแล้วก็ซิ่ง แต่มาครั้งนี้ในเวอร์ชันในเวอร์ชันไฟฟ้าเนี่ย จริงๆต้องบอกถ้ามองเข้าไปครับ เราจะเห็นคาลิเปอร์สี่ pot เหมือนกับในเวอร์ชัน Plug-in Hybrid เลย เรียกว่าสปอร์ตรองรับสมรรถนะสูงได้ดี แต่เพียงแต่ว่าเจ้า คาลิเปอร์เนี่ยไม่ได้พ่นสีไม่ได้ทำแบบเป็นชุดให้ดูสวยเน้นเห็นความสปอร์ตสีน้ำเงินไม่มีครับ สีบรอนซ์สีบรอนซ์เรียบๆเลยเจ้าคาลิเปอร์สี่ pot เนี่ยสีบรอนซ์เรียบๆเลยแต่แสดงให้เห็นว่าชุดเบรกเนี่ยรองรับสมรรถนะที่สูงเพราะว่า iX3 ไม่มีเครื่องยนต์แต่มอเตอร์มีพลังถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า กับแรงบิดที่มากถึง สี่ร้อย นิวตัน ชุดเบรกนี้รองรับไหวแน่นอนฮะอันนี้อ่ะนี่คือความสปอร์ตในความแตกต่างก็คือล้อข้างด้านข้างลายล้อแม็กที่ต่างไป แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าในความแตกต่างเนี่ยไม่พูดไม่ได้ ฝาถังน้ำมันเปิดมาครับไม่มีที่เติมน้ำมันนะเพราะว่าเขาไม่มีน้ำมันไม่มีเครื่องยนต์ที่ใช้น้ำมันเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยชุดฝาถังน้ำมันจะถูกแปรสภาพเป็นชุดเสียบชาร์จไฟซึ่งเราจะเห็นเลยครับชุดเสียบชาร์จไฟจะมีสัญลักษณ์ทั้ง เอ ซี ดี ซี ให้เราเลือกใช้งานนะครับเปิดถ้าเราจะใช้ ดี ซี เราต้องเปิดสองตำแหน่งนี้แล้วใช้ปลั๊กเสียบซึ่งต้องบอกว่าในการชาร์จที่พามาดูในการชาร์จเนี่ยเขาจะมีสถานะการชาร์จบอกเลยว่าจังหวะไหนกำลังเสียบเข้าไปแล้วเขายังคิดอยู่เป็นสีเหลืองสีฟ้าแดงว่าเออชาร์จอยู่นะถ้าฟ้ากระพริบเป็นอย่างไรเขียวแดงมีปัญหาในการชาร์จมีสัญลักษณ์ไฟที่บอกตำแหน่งนี้แล้วก็มีสัญลักษณ์บอกเลยว่าระดับไหนเป็นอะไรแปลความหมายไว้ให้แต่สิ่งหนึ่งในการชาร์จต้องบอกว่าเจ้า BMW iX3 เนี่ยรองรับการชาร์จเจ้า ดี ซี เนี่ยครับที่เราเปิดสองปลั๊กเนี่ย ดี ซี ชาร์จเนี่ยรองรับสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวแต่ก็ต้องบอกว่าในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับเครื่องชาร์จด้วยว่าเจ้าเครื่องชาร์จ ดี ซี ที่มีอยู่เนี่ยวัตต์สูงแค่ไหนจากการทดลองเนี่ยต้องบอกว่าสเปคเคลมว่าชาร์จสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อาวสามารถชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ยในเวลาประมาณ สามสิบ สามสิบสี่ นาทีในการชาร์จได้หรือ speed สูงสุดในการชาร์จก็ว่าง่ายๆว่า สิบ นาทีอ่ะคุณสามารถชาร์จได้เดินทางได้ หนึ่งร้อย กิโลเมตรแต่จากการลองชาร์จตู้ชาร์จไฟประมาณประมาณ ห้าสิบ เนี่ยผมลองชาร์จมันก่อนเนี่ยมันก็จะเดินอยู่ประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวเนี่ยแบตเตอรี่เรียกว่าแบตเตอรี่มีอยู่ประมาณเกือบเกือบครึ่ง สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยใช้เวลาการชาร์จอยู่ประมาณ สี่สิบ นาที ผมก็จะได้แบตขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่เราต้องยอมรับว่าในการใช้งานเนี่ยในพื้นฐานการใช้งานการขับขี่เหมือนกับรถน้ำมันไม่ต่างเลยอะต้องบอกไงให้ค่าสมรรถนะดีกว่าด้วยแต่ความที่ต่างก็คือในเรื่องของการชาร์จพลังงานการเติมไฟหรือเรียกว่าแทนการเติมน้ำมันเนี่ยแหละตรงนี้แหละครับที่ทำให้มุมของการใช้งานแล้วอาจจะต้องใช้การวางเกณฑ์หรือการกะระยะในการใช้งานที่มากขึ้นนิดนึงนะครับตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเข้าไปคุยเรื่องนั้นอีกทีเดี๋ยวมาดูเรื่องของดีไซน์ด้านนอกอีกนิดนึงในด้านหลังว่าต่างกันตรงไหนกับรถ X สาม เวอร์ชันปกติบ้างครับ ในด้านท้ายครับของ BMW iX3 เนี่ยจุดต่างจริงๆจะบอกว่าถ้าคนสังเกตเนี่ยความแตกต่างก็คือต้องบอกว่ามันจะมีสัญลักษณ์ iX3 ตัวนี้ที่เป็นตัวบ่งบอกความแตกต่างค่อนข้างชัดเจน เพราะว่า ชุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่ามาตั้งแต่การ แอล ซี ไอ หรือการ Minor Change ของ BMW X ทรี เนี่ยเราจะเห็นชุดท้ายชุดนี้กันมาแล้ว แต่ต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์ที่ลงตัวกับไฟท้ายที่เป็น Full แอล อี ดี เส้นสายไฟหรี่นะฮะไฟเลี้ยว ไฟเบรก ไฟถอยหลัง ทุกอย่างเป็น แอล อี ดี หมดนะให้มันเป็นสมกับเป็นรถไฟฟ้า เทคโนโลยีไฟมาเต็มชุดนี้ กล้องราวิวจะอยู่ด้านบนนะฮะทำงานร่วมกับกล้องข้างและกล้องหน้า ส่งภาพที่จอกลางขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วถือว่าไซส์ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูว่าเป็นอย่างไรข้างในนะครับ จุดหนึ่งต้องบอกว่าในด้านท้ายของ BMW iX3 เนี่ย เขาเป็นเวอร์ชันที่ผมบอกแล้วเป็นเวอร์ชัน M Sport ก็คือเป็นชุดแต่งรอบคันในสไตล์ M ความแตกต่างก็คือด้านล่างครับ เจ้าด้านล่างเนี่ยของกันชนที่ถูกออกแบบให้เป็น diffuser ในตัวด้วย ให้ดูมีมุมสปอร์ตเนี่ยในรุ่นธรรมดา คุณผู้ชมจะเห็นท่อไอเสียคู่ ก็จะมีตัวท่อไอเสียคู่แบบที่เป็นทั้งปลายท่อกลม ปลายท่อเหลี่ยม แต่มาครั้งนี้ครับ เขาไม่มีปลายท่อเพราะไม่มีเครื่องยนต์ผู้ชมลองดูฮะใน iX3 ไม่มีเครื่องยนต์ฉะนั้นแล้วไม่มีปลายท่อ แต่ คำถามก็เกิด เออเป็นดีไซน์ที่แปลกนะของ BMW เว้าทำไม เขาเขาเว้า diffuser แล้วเว้าตรงนี้เหมือนเว้าหลบปลายท่อ เว้าทำไมอ่ะมันไม่มีปลายท่อ มันก็ยังก็ก็ยังตั้งคำถามมันนิดนึงครับว่าเว้าทำไม แต่โอเคอะโดยรวมต้องบอกว่าสวยดี ต้องบอกว่าให้ความสวยงามได้ดี ถ้าเรามองไล่เข้าไปด้านล่างเนี่ย ด้านล่างมองเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชมจะไม่เห็นอะไรเลย เพราะว่าต้องบอกว่าในรถ BMW iX3 เนี่ยเขาเรียกการจัดระเบียบของลม ทำได้ดีมาก ใต้ท้องเนี่ยผมว่าน้องๆน้องๆรถ ซูเปอร์คาร์เลยต้องบอกงั้น เพราะว่าในช่วงกลางรถจะเป็นตัวของแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็จะปิดเรียบ เรียบ พอเรียบปุ๊บเนี่ยลมที่มันหมุนวนใต้ท้องรถตอนที่จะส่งผ่านจากหน้าออกมาหลังเนี่ย มันก็จะลดกระแสลมหมุนวน มาถ้าเรามองนะครับตัวปีกนกหลังที่เป็นไฟลิงเนี่ยของช่วงล่างหลังที่เป็นไฟลิงเนี่ยปีกนกด้านล่างก็มีแผ่นปิด ตัว กระเปาะเฟืองท้ายที่เราคุ้นเคยเดิมเนี่ยเขาก็มีแผ่นบัง คือไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคือทุกอย่างถูกปิดเรียบและทำให้อากาศไหลลื่นได้ดีที่สุด อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ต้องชมว่า iX3 ใส่ใจในเรื่องนี้มาก ในเรื่องของเรียกว่าการคำนวณทิศทางลมเพื่ออะไรครับ เพื่อค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน เพื่อความประหยัดพลังงาน ต้องบอกงั้น เพราะว่า ตามมาตรฐานที่ BMW คำนวณมาเนี่ย เจ้า iX3 เนี่ยเขาคำนวณไว้ว่าจะสามารถวิ่งได้ในกรณีที่แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ระยะทางสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ กิโล แต่ต้องบอกว่าจากการทดลองเนี่ยในเมืองไทยผมก็จะเห็นตัวเลขอยู่ประมาณสัก สามร้อยเก้าสิบ สี่ร้อย กิโลเมตร ประมาณนี้ต่อแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่า ก็ถือว่าใกล้เคียงนะ ต่ำนิดนึงเพราะว่าจริงๆมันต้องขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วย ในด้านท้ายหลายๆคนจะถามว่า เอ๊ะ แล้วมันมันเหมือนไหม ต้องบอกกันครับว่าที่ผมจะเปิดให้ดูคือ ห้องสัมภาระหลังเนี่ย ให้ผู้ชมดู พื้นแฟลตเรียบ ไม่มีอะไรนะ เพราะว่าปกติถ้าเราไปดูในเวอร์ชัน plug-in plug-in เวอร์ชัน plug-in hybrid เนี่ย ด้านท้ายอาจจะสูงขึ้นนิดนึงเพราะว่าแบตเตอรี่จะถูกมาซ่อนอยู่แถวนี้ แต่ครั้งนี้แบตเตอรี่ไม่ได้อยู่แถวนี้ แบตเตอรี่ถูกไว้ใต้ที่พื้น พื้นใต้ที่เรานั่งครับ ทั้งตำแหน่งเบาะหน้าและเบาะหลัง พื้นทั้งหมดเป็นแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ กิโลวัตต์อาวใหญ่นะ ต้องบอกว่าใหญ่มาก ซึ่งซ่อนเอาไว้แล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย ตอนนี้ข้างหลังที่วางของ ปลั๊กชาร์จ มีมาให้ ซ่อนอยู่ เบาะสามารถแยกพับ หกสิบ สี่สิบ ลงไปได้ วางของได้ ทุกอย่างเหมือนกับเวอร์ชัน เอ็กซ์ สาม ปกติ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวภายในห้องโดยสารเนี่ย รายละเอียดเรื่องของตำแหน่งเบาะนั่งผมผมข้ามแล้วกัน เดี๋ยวผมไปลองขับ พาไปลองขับดีกว่า เดี๋ยวผมแปะลิงก์ด้านล่างไว้ให้ว่า กดเข้าไปดูครับ ไปดู เอ็กซ์ สาม เวอร์ชันปกติ การใช้งานข้างในแทบไม่ต่างกันเลย เพราะว่าคุณจะได้อารมณ์อรรถรสเดียวกันเลย แต่เพียงแค่ว่าเขาคือรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถึงตรงนี้แล้วไปลองขับกันดีกว่าครับ เราอยู่ภายในห้องโดยสารของ BMW iX3 แล้วนะครับ ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ต่างความรู้สึกอรรถรสไม่ต่างกับ เอ็กซ์ สาม เท่าไหร่ สิ่งหนึ่งผมว่าผมจำไม่ผิดนะ ต้องบอกอย่างนี้ครับผมจำไม่ผิดนะ คือผมเห็นคือเด่นเลยคือจอ จอครับ จอ multifunction ตรงกลางเนี่ยขนาด สิบสองจุดสาม ซึ่งตอนนี้ทำให้ BMW ใช้จอ สอง จอ คือจอมาตรวัด และจอ multifunction เนี่ยเป็นไซส์เดียวกันเลยครับ ไซส์ สิบสองจุดสาม ซึ่งถือว่าก็ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่สุดในตลาดณปัจจุบันต้องบอกงี้ครับ หลายๆ คู่แข่งก็ใช้ไซส์ประมาณนี้เหมือนกัน แต่ในการใช้ไซส์นี้ทำให้เราสามารถเอ่อเขาเรียกว่าเราสามารถเอ่อให้ข้อมูลเคลื่อนของต่างๆเนี่ยมาแสดงที่จอเนี่ยได้ดีขึ้น เพราะว่าใน BMW เนี่ยอ๋อผมลืมบอกว่าผมใช้ iPhone เนี่ยพ่วงอยู่ จะเห็นว่าตอนนี้จะมีไม่ว่าจะเป็น Google Map แผนที่หรือระบบต่างๆเนี่ยมันก็จะ on อยู่ที่ตัวจอหมดเลย เราสามารถเรียกมาดูเพลงเนี่ยจุกอะไรเงี้ยโปรแกรมเราเรียกมาได้หมดเลย หรือที่เราใช้ประจำเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ Google Map Google Map เนี่ยมา on จอใหญ่ใหญ่มากใหญ่มาก on จากมือถือเราเนี่ยครับส่งข้อมูลเข้ามาได้เลย ซึ่งในระบบ Apple CarPlay ที่ใช้อยู่ใน BMW iX สาม เป็น Apple CarPlay ที่ใช้ได้ทั้งต่อสายและใช้ได้ทั้งแบบไร้สายผ่านระบบบลูทูธเป็น wireless มาเนี่ย ซึ่งถือว่า ใช้งานได้ดีอ้อและอย่างหนึ่งก็คือเขามี wireless charge ซ่อนอยู่ ที่ตำแหน่งนี้นะครับ เราสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จได้ แล้วก็ wireless charge ใช้งานง่ายนะ วางลงไปใช้ได้เลย คือมุมในการวางถือว่าสะดวก วางได้หลากหลายมุมมาก ต้องบอกกันครับ ในเรื่องอื่นๆ ระบบปรับอากาศแบบ three zone คือหน้าซ้ายขวาแยกหลังแยกอิสระ ก็ถือว่าทำให้รถใน BMW iX3 เนี่ย เป็นรถที่ถือว่าตอบสนองตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองนอกเมือง และในบ้านเราที่เป็นเมืองร้อนเนี่ย ระบบปรับอากาศก็ทำงานได้ดี จะมีก็แค่ตัวม่านม่านบังแดดที่ประตูหลัง ไม่มีมาให้ในเวอร์ชันของ iX3 ม่านม่านที่บังแดดด้านหลังนะต้องบอกงั้นเพราะว่ารู้สึกว่าผมจำไม่ผิดในตัวอ่า plug-in ในเวอร์ชัน plug-in hybrid มีม่านตัวนั้นอ่ะ moonroof ข้างบนมีแล้ว เน้นย้ำให้เห็นเลยว่าเป็น moonroof ไฟฟ้าควบคุมด้วยสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไฟภายในห้องโดยสารเป็น แอล อี ดี นะมาให้นะ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยในเรื่องของ สมรรถนะ อันนี้ผมว่าหลายๆคนน่าจะสงสัยแล้วว่าเป็นอย่างไร นี่ผมคุยไปขับไปนะครับ จะเห็นว่า feeling ของการขับใช้งานเนี่ยเหมือนรถปกติเลยต้องบอกงั้น แต่เป็นรถปกติที่ที่มีสมรรถนะที่สูงนะ เพราะว่าการันตีแรงม้าที่ สองร้อยแปดสิบหก ต้องบอกว่าผมมีทีมงานนั่งด้วยน้องๆตากล้อง เตรียมตัวสัมผัสแรงดึงได้ ผมจะลองให้ดูเลยผมวิ่งที่ความเร็วเนี่ยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดกดนะสาม สอง หนึ่งไป ดูแรงดึง เนี่ยครับร้อยแหละ สบายๆครับร้อยยี่สิบขึ้นแบบพริ้วๆ นี่นี่ลองในโหมด Comfort นะฮะ โหมด Driving การขับขี่ของ BMW ในรถ iX3 ให้ สาม โหมด มี Eco Pro มี Comfort แล้วก็สูงสุดคือเรื่องของ Sport ซึ่งแต่ละโหมดก็จะแตกต่างกัน สิ่งที่แตกต่างคือ สมรรถนะที่ตอบต่อตอบสนองต่อคันเร่ง หรือเสียง เมื่อกี้ได้ยินว่าต้องบอกว่า เขามีเสียงจำลองจำลองอยู่เสียงหนึ่งให้เรารู้สึกว่าเอ้ยรถมันมีอัตราเร่งมีอะไรที่เร้าใจ แต่ถ้าเรากดเข้าสปอร์ต เสียงตัวนี้จะเน้นเน้นมากขึ้น ผมลองกดให้ดูครับ เข้า sport mode หน้าปัดจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสังเกตครับ โทนสีแดงส้ม จะมีให้เลือกด้วยสามารถตั้งค่าได้ด้วยว่าจะเอาแบบการตอบสนองของคันเร่งเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหน หน้าปัดตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดง แต่บนสีแดงเนี่ยผมลองที่ความเร็วใกล้ๆเดิมนะ ผมลองให้เห็นก่อนว่าอ่ะณความเร็วที่ วันห้าสิบกว่าห้าสิบเจ็ดไม่ผมขับเนี่ย ผมจะพาผู้ชมไปพร้อมกันนะครับ เตรียมพร้อมนะ วิ่งลอยๆปุ๊บห้าสี่สามสองหนึ่งไป เสียงจะเน้นขึ้นนะ เสียงจะเน้นขึ้น และความเร็วขึ้นเร็วขึ้น เห็นชัดเลยความแตกต่างของ Comfort Mode กับ Sport Mode เนี่ย ขึ้นมาระดับ ร้อยห้าสิบ สบายๆ ง่ายๆ พริ้วๆนะ หลายๆคนบอกเอ๊ะ สมรรถนะขนาดนี้ ทำได้ระดับมาต้องบอกว่าระดับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช้เครื่องใหญ่ๆเลยไหมใช่ครับ เพราะว่าต้องเทียบว่าเป็นเครื่องยนต์สันดาปที่ น่าจะเรียกว่าถ้าเทียบเปรียบเทียบ เอ็กซ์ สาม แรงดึงขนาดนี้ คุณต้องมีเครื่องยนต์สันดาปในไซส์ประมาณประมาณเบนซิน หก สูบ สามพัน เทอร์โบอะ ม้า เกือบ สามร้อย ตัวถึงจะได้แรงดึง เผลอๆม้า สามร้อย ตัวจะดึงต้นไม่หนักเท่านี้นะ เพราะบอกว่า ในเครื่องยนต์ สองร้อยแปดสิบหก แรงม้ากับแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรเนี่ยแรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร ถ้าเป็นรถยนต์เราจะต้องสัมผัสที่ถ้าเป็นเครื่องเบนซินก็ประมาณสัก สี่พัน รอบหรืออย่างน้อยเทอร์โบก็จะอยู่ประมาณสัก สองพัน กว่ารอบ แต่คันนี้ครับ คุณจะสัมผัสแรงดึงนั้นนะตั้งแต่ทันทีที่มอเตอร์เริ่มหมุน แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย จะมาทันทีที่รถ เริ่มกดคันเร่ง รถเริ่มวิ่ง ฉะนั้นแล้วเนี่ยแรงบิด สี่ร้อย เนี่ยพร้อม พร้อม พร้อม พร้อมไต่ตลอดอะต้องพูดคำนั้น นี่แหละฮะที่จะบอกว่าสมรรถนะของเจ้า bmw iX3 เนี่ยหลายๆคนอาจจะ ยังไม่เคยสัมผัส อาจจะคิดว่ารถไฟฟ้าคันหนึ่ง มันอาจจะเป็นรถที่ใช้เน้นความประหยัด ไม่กินน้ำมันประหยัดค่าไฟ ถูกกว่าน้ำมันแล้วเน้นนะจริงๆจะบอกว่าสมรรถนะไม่เป็นสองรองใครนะ ผมบอกผมลองเดี๋ยวผมลองหยุดนิ่งให้ดูดีกว่าว่าออกตัวเป็นอย่างไร ในการหยุดนิ่งผมลองในโหมดสปอร์ตปกตินะครับ คือก็ลองบอกว่าในโหมดสปอร์ตปกติเนี่ย ถ้าเรากดคันเร่งจะหยุดนิ่งไปเมื่อกี้เราลองตอนที่เราวิ่ง แต่จะให้เห็นว่าจุดหยุดนิ่งออกไม่ธรรมดานะ ต้องบอกคำนั้น อ่ะพร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมไปผมพร้อมผมลองดูนะในอัตราเร่งจุดหยุดนิ่ง สาม สอง หนึ่ง ไป ดูแรงดึง และเสียงชอบชอบเสียงอะเสียงเหมือนรถอวกาศ เนี่ยฮะลอยแล้ว ลอยแล้วเห็นเห็น ซึ่งในออปชันที่มาใน iX3 คุณจะได้ Head Up Display ด้วยนะฮะนอกจากมาตรวัดตรงนี้จะมีจอที่สะท้อนขึ้นกระจก Head Up Display ที่แสดงให้เห็นถือว่า ออปชันมาเต็ม ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนครับ ในเรื่องของระบบขับเคลื่อนเนี่ยคุณผู้ชมในเรื่องของระบบขับเคลื่อนเนี่ยต้องบอกว่า ช่วงล่างระบบช่วงล่างตัวเดียวชุดเดียวกับอยู่ใน เอ็กซ์ สาม ปกติเหมือนกันหมดเลย แต่ จะเห็นว่าฟังก์ชันเมื่อกี้ผมเห็นนะผมเปลี่ยนเลนแล้วถ้าผมไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย ระบบ พวงมาลัยมันจะดึงกลับอัตโนมัติ เพราะว่าในใน ระบบที่ตั้งมาให้ของ bmw x ทรี iX3 คันนี้เขามีทั้งระบบควบคุมเลนนะระบบรักษาความเร็ว รักษาระยะห่างจากรถคันหน้า ต้องบอกตอนนี้ถนนโล่งไม่ค่อยมี แต่สิ่งที่เห็นคือดู feeling ครับ ดู feeling กันเข้า ความสนุกในการขับขี่สไตล์ บี เอ็ม มีให้เหมือนเดิม แต่บนนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักตัวรถหนักขึ้นนะ เพราะว่าจากข้อมูลที่เราเคลมตัวเลขมาแล้วเนี่ย น้ำหนักรถของ iX3 อ่ะหนักอยู่ตัวรถเปล่าๆหนักอยู่ประมาณ สองตันสอง หรือ สองพันสองร้อย กิโลกรัมเนี่ย ซึ่งถ้าเทียบกับสเปคมาตรฐานของ เอ็กซ์ สาม เนี่ย ในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย ก็ก็อยู่ประมาณประมาณประมาณ พันหกร้อย ประมาณนั้น ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยดูดูพวงมาลัยประคองนะครับ คือตัวเลขน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเนี่ย ต้องเห็นเลยว่า iX3 เนี่ยหนักขึ้นเพราะแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงพื้นที่เรานั่งเนี่ยครับ พื้นที่เรานั่งเนี่ย น้ำหนักที่เพิ่มมาประมาณ หกร้อย กิโลกรัมเนี่ยครับแบตตรงเนี้ยค่อนข้างค่อนข้างเยอะ ต้องบอกว่าแบตแปด แปดสิบ กิโลวัตต์อาวเนี่ยมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนะครับ อ่ะ ตรงนี้แล้วเราเห็นเลยว่าข้างล่างเห็นความนุ่มนะ สังเกตความนุ่มนวล การผ่านรอยต่อ รถ iX3 ก็ยังให้ความนุ่มนวลได้เป็นอย่างดี อ๋อ เห็นแล้วพาผู้ชมมานี่ดีกว่า เรากำลังจะลองเกาะความเร็วกับรถข้างหน้า ผมจะลองวิ่งเข้าไปนะ นี่ผมวิ่งความเร็วเร็วกว่า แต่พอเดี๋ยวพอเซ็นเซอร์เขาเจอเนี่ย เขาจะเบรกเนี่ยครับ เขาเบรกช่วยเบรก แต่ไม่ได้หมายความว่าหยุด แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกเนี่ย จะรู้สึกว่ารถนี่มีแรงต้านมากขึ้น คือต้องบอกว่าเวลาเราเคลื่อนที่เข้าหารถคันหน้าเนี่ย เนี่ยผมกดคันเร่งปุ๊บ ผมลองกดนะ แล้วผมปล่อยมา รถเบรกเอง เบรกเองแล้วเห็นแล้ว ผมกดคันเร่งไป พอผมปล่อยคันเร่ง รถจะเบรก กดคันเร่ง เบรก ต้องบอกว่าระบบนี้เป็นระบบที่ผมชอบมากนะ ในในการใช้งานในเมือง เพราะว่าระบบนี้จะ on รักษาระยะห่างของรถระหว่างรถเรากับรถคันหน้าเนี่ยอัตโนมัติ ซึ่งทำให้ถ้าเราลองคิดว่าเราขับรถแบบปกติทั่วๆไปธรรมดาวิ่งเพลินๆเนี่ยฮะ พอเราขับเข้าไปใกล้คันหน้ามันอาจจะเพลิน ขับเคลื่อนเข้าใกล้คันหน้าโดยไม่รู้ตัว ระบบเนี้ยจะช่วยเบรก ช่วยกระตุ้นเบรกให้เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยทำไมรถเบรก อ๋อ เราใกล้คันหน้ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดได้ รถจะช่วย ตรงนี้แหละครับที่จะช่วยให้การใช้งานเนี่ยในเมืองเนี่ย เจ้าระบบรักษาระยะห่างเนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญให้การใช้งานในเมืองของ iX3 เนี่ยทำได้ดี ต้องบอกงั้นนะครับ เนี่ยอันนี้ชอบชอบ อันนี้ให้คะแนนเต็มเลยสำหรับผมแล้วเนี่ย นอกจากเรื่องสมรรถนะอัตราเร่งนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของช่วงล่างที่นุ่มนวลแล้วก็สปอร์ตได้ในตัวเนี่ย นี่คือหนึ่งในบททดสอบของ BMW iX3 รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นคันเดียวในตลาด คันเดียวใน segment ในรถ segment C-SUV ที่มีจำหน่ายในบ้านเรา BMW เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันเดียว คันเดียวเลยใน segment ฉะนั้นแล้วเนี่ยกับราคา สามล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ที่ขยับขึ้นมาแสนเนี่ย ถือว่าคุ้มอะถือว่าคุ้มค่า เนี่ยครับ บททดสอบของ BMW iX3 รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของค่าย BMW ในวันนี้ วันนี้ขอตัวลาแล้วครับ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ครั้งนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ